สวัสดีค่ะ มาพบกับกบหมอแว่นตา วันนี้กบมาพร้อมกับเทคนิคดีๆ ที่จะมาช่วยลดอาการปวดตาล้าตาจากการใช้คอมพิวเตอร์ ก่อนจะไปชมคลิป อย่าลืมกดติดตาม กดหัวใจ อาการปวดตาล้าตาจากการใช้สายตาเพ่งมองหน้าจอคอมพิวเตอร์นานๆ เราสามารถลดอาการดังกล่าวได้โดยการประคบอุ่นค่ะ การประคบอุ่นสามารถทำได้ เพียงแค่คุณมีถุงเจลร้อนเย็นสีฟ้า และนำถุงเจลเข้าไปในไมโครเวฟหรือจุ่มน้ำร้อนโดยตรง ก็สามารถทำได้ค่ะ การใช้ถุงเจลเข้าไมโครเวฟเราจะใช้ความร้อนของไฟอยู่ที่ 600 วัตต์ นาน 20 วินาที เมื่อครบแล้วให้เรากลับด้านถุงเจลทำแบบนั้นซ้ำอีกครั้งหนึ่งอีก 20 วินาที ก่อนที่เราจะนำถุงเจลไปประคบที่ตา อย่าลืมเช็คความร้อนด้วยหลังมือเราก่อนนะคะว่า ถุงเจลอยู่ในอุณหภูมิที่พอดีแล้วหรือยัง ถ้าพอดีแล้วเราก็สามารถนำไปประคบที่ดวงตาเราได้เลยค่ะ การประคบอุ่นทำให้เส้นเลือดบริเวณรอบดวงตาขยายตัวมากขึ้น และก็จะทำให้เลือดมาเลี้ยงบริเวณนั้นมากขึ้นทำให้กล้ามเนื้อที่หดเกร็งเบาลง และทำให้เราหายปวดตาและรู้สึกสบายตามากขึ้นนั่นเองค่ะ สายตาเป็นสิ่งสำคัญ อย่าลืมดูแลสุขภาพตากันค่ะ